มาประมาณสี่กิโลแล้ว เมื่อยต้องหยอดเกลือแร่ อ่าไปต่อครับ
ขอบคุณครับ
ทริปนี้เราเน้นเดินออกกำลังกายครับทริปนี้ทริปหน้าครับขึ้นเขายางหมิงซัน หน้าหนาวเข้าไปมันจะ ดูสวยดี
อ๋อแสดงว่าบันไดขึ้นได้สี่ทางบ่พี่
อืม
โอ้สุดยอดเลย งามหลายนะพี่สองนะ สุดยอด ประทับใจนะพี่
อ่า
สุดยอดเลย พี่น้องเอ้ยครั้งแรกของผมครับ นี่คือเป็นการท่องเที่ยวครั้งแรก งามงาม
คือเน้นความรู้ก็คู่ไปกับเรานะครับเราก็ไม่ได้รู้ สถาน ที่นี้มากมายอะไรคือ เน้นวิวแล้วกันนะครับ
เขาสีบ่อธิบาย มั่วซั่วเนาะพี่นะเพราะมันเป็นสถานที่สำคัญของ
อ่าว่าอัด
เมืองเพิ่น